ไอ้บ่ฮักไอ้ว่าว่าอีเห็นฮักไอ้ เห็นกูเปิดนั่นน่ะ เห็นกูเปิดนั่นน่ะ โอ๊ยเรียกน้ำหา แม่ทำไมน้ำมันไหลไปอ่ะ ไม่อยากหยอดเงินอ่ะ แม่ แม่อยากหยอด มันรัก
สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับวันนี้คนเมืองหนาวจะใช้เวลากี่นาที สำหรับการล้างรถและจะหมดประมาณกี่บาทวันนี้เราเตรียมเหรียญมาประมาณ อ่าสี่สิบห้าสิบหกสิบบาทนี่แหละนะครับจะทดสอบดูว่าเราจะใช้อ่าเงินไปเท่าไหร่เดี๋ยวจะหยอดไปก่อนสามสิบบาทนะครับเอาสี่สิบบาทไปเลยเนาะหยอดก่อนสี่สิบบาทนะครับ คนเราจะใช้เวลากี่นาทีเริ่มจากเวลาไปกันเลย ตอนนี้คนมาหยอดไปแล้วครับยี่สิบบาท สามสิบ แรกคือกล้องมาดูหน่อย
แม่เอาบุตรสบาย ไปให้
กล้องมาดู อ่าส่วนครับสี่สิบบาท เราทดสอบดูสี่สิบบาทนะครับแล้วเราจะฉีดเลย ว่า คือความหมายว่า เราจะหมดเท่าไหร่ทั้งฉีดน้ำทั้งฉีดโฟมเราเริ่มที่สี่สิบบาทก่อนเนาะอันนี้ฝากไว้ก่อนไปกันเลยครับ
เพลงเพลงอันนั้นนะ เพลงอย่างอ่ะ
บุ๊กขยับออกมา เออน้ำ เอาอย่าเข้าไป ไปนู่นไปยืนอยู่นู่นปะ พี่อย่าไป
ทำไมน้ำมันมีสีหลาย แม่ขอบคุณนะบ้า พี่เดี๋ยวขอทาง
ได้ยินไหมมันได้ยินไหม
เฮ้ยมันมันนี่มันที่ชอบวะ
อุ้ย กระเด็นเลย
เจ็บใส่ขา
อืม
เจ็บมาก ตายตาย พวกนาย
เดี๋ยวเข้าไปล้าง น้องอยู่ไกลๆเดินไปเร็ว
แล้ว ตอนนี้เราฉีดน้ำไป เหลือยี่สิบแปดบาทนะครับ เดี๋ยวเราดูโฟมเลย
เราดูว่าควรจะทำ
เราฉีดน้ำไปเหลือยี่สิบแปดบาท
แม่ทำไมมันมี
แต่คนหนาวเคยมาล้างก็หมดประมาณหกสิบบาทนะครับถ้าถ้าเราจะเอาให้ดีๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราทดสอบกันไปกันเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวพ่อควรฉีดโฟม
ไม่ไปนะไม่ไปนะ
ออกมาทางนี้เร็วเดี๋ยวโฟมจะกระเด็นใส่
แม่ทำไมมันกระเด็นอีกอ่ะ
อืม
เปิดดิ